หนักโค
พงกับธันวาไป
เออ นี่โฟมกับ
พงธันวาซ้อมให้พ่อกับอันนี้หน่อย
เอาไป
ไปสู้
เฮ้ยไม่เจ็บแล้วเลิศ
อืม
ใครข้อเท้าใช่ไหม
เฮ้ยเขาตีได้ของเขาไม่เท่าไหร่เลยไม่
แต่ประคบไว้หน่อยก็ดี
เดี๋ยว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 
ล้าวด้วย
มันถ้ามันมันพลิกอะมันจะหลวมอยู่ช่วง
ให้ร่างกายเย็นก่อน
ไม่แต่มันไม่ล้าวคือครั้งครั้ง
นึง พี่อะช่วงนี้ มัน
มันก็
ที่แล้วอ่ะ
จะหลวม
จะเดี๋ยวมันจะเสียบอีก
ตอนที่มันเจ็บครั้งที่แล้วคือมันล้าวแล้วมันพับไม่ได้เลยพี่แชมป์
ใช่ เขาก็ให้ทำแบบ บริหารอะยกขึ้นให้กล้ามเนื้อมันคืนยืดหยุ่นคืน
แต่อันนี้มันแบบอุ้ยได้มันเร็วมันโอเคเลยถ้าถ้าตีประมาณนี้โอเค
ตอนนี้เจ็บรองช้
ถ้าไม่ต้องฝืนมาก
อ๋อ ก็แช่น้ำอุ่น
ตีได้อยู่
เจ็บรองช้ำต้องพักอย่างเดียวเลยอะบริหารไม่ได้
เอ๊ะฟองไอ้ support ที่ซื้อมาอยู่ไหนวะถ้าใส่ support น่าจะดีกว่า
ำเจ็บนี่
อืม
เจ็บมากไหมพี่แชมป์
เพราะผมมีผมซื้อ support
ก็ support แขนอะ
อ่า
ใช่
ได้
ไม่มากแค่รู้สึกว่าเจ็บ
support ศอก แต่หายไปไหนไม่รู้เลยลอง
ถ้ามาไม่มากก็พัก
แช่น้ำอุ่น
ลอง
อืม
อืมแต่ว่าถ้า
ไม่เองอาจจะไม่ได้ตีเยอะบ้างหลายวันแล้วก็มาตี
ถ้ามากต้องให้หมอหมอเขาจะไอเนี่ยรูปแล้วก็ฉีดสเตียรอยด์อ่ะ
อย่าไปฉีดอะไรยาเยอะ
ไม่ต้องเพราะสเตียรอยด์พอหมดฤทธิ์มันจะล้าวอืม
ก็เจ็บอยู่ดี
ไม่แล้วมัน
แต่พักเถอะถ้าเจ็บก็คือพักมันเป็นสัญญาณ
ร่างกายบางคนมันสะสมนะสเตียรอยด์อ่ะมันไม่ได้เอาออกนะ
ไม่แต่ไม่ดีผมลองฉีดแล้ว ผมมีปัญหาเรื่องนี้
มันจะเป็นมะเร็ง
อืม
พ่อไปกายภาพเอาอย่าไปเอาอะไรเข้าร่างกายหลาย
อืม ไปกายภาพ
มีแต่ไปนวดฝ่าเท้าเอา
ก็ด่าอยู่ไอ้พองไอ้บุ้งอะหน้าก็สวยอยู่แล้วไปขยันไปฉีดอะไรกันพวกมึง
ไปไป ไม่ฉีด
ไปจิ้มไปอะไรกัน
หนูไม่เคยฉีดพี่แมม
ไม่ไอ้ฟองมันรักษาสิวอย่างเดียว
เออ
หนูไม่เคยฉีด
มันแค่มีสิว
แล้วบอกไอ้บุ้งอยู่ว่ามึงอย่าไปฉีดอะไรเยอะ
เอาหน้าใสเฉย พี่บุ้งอ่ะ
หนูไม่กล้าฉีดโบด้วยค่ะ
พี่บุ้งอ่ะทุกประเภท
ทำไมตัวซีดๆวะ
ก็สวยแล้ว
น่าจะ
ทำไมหน้ามันซีดๆเลย
อ๋อ
ใคร
อืม
อืม
ไม่ มันปกติไอ้ฟองมันเลือดจาง
เลือดจางไงมึงไม่น่าเลือดจางนะพูดถึง
เอา
ตีให้มันออกกำลังกายหนักขนาดนี้
เกิดเป็นแต่เด็ก เกิดมาเป็นตั้งแต่เด็กเลยเป็นตั้งแต่เกิด
เกิดมาแล้วซับจางเลยผม
เกิดเกิดมาแล้วจางเลย
วะมันคุยไปเบื่อไม่ชอบคนจน
ไปอยู่กับเมาส์เลย
เออนั่งรวมกันนะอย่ามาร่วมพัดลมพี่
แต่ว่า ต้องกิน
ไปยืดก่อน
ตับ กินตับ
ได้อาจจะใช่ใช่
ตับนมแคลเซียม
ใช่
เอา
วันนี้หนูกิน วันนี้หนูกินนมกับแครอทกับแตงกวาญี่ปุ่น อร่อยมาก หนูรู้สึกว่าหมูมันไม่ไม่ใช่ ไม่ชอบกินหมู
ไม่งั้นมึงก็ต้องกินโปรตีนอื่นแทน
กินกินหนูก็ซื้อหนูก็ซื้อไอ้เนี่ยวิ่งไว้อ่ะพี่แหม่มชะเอมอ่ะ
อืม เออวิ่งไว้อร่อย วิ่งไว้พี่กินทุกรสเลย
คือถ้าเราไม่ชอบแล้วเราไม่กินเลยมันก็ไม่ได้เนาะโปรตีน
วิ่งไว้ พี่ว่าวิ่งไว้ทำอร่อยสุดตั้งแต่กินมา นมชมพูนี่เหมือนกินเล่นเลยอะ
เหรอ
เออนมชมพูอร่อย
หนูซื้อรสโยเกิร์ตมาหนูให้พนักงานไปละบอกได้
อร่อยไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ควร
นมชมพูชาได้ แล้วก็ช็อกโกแลตอ่ะ
รสโยเกิร์ตมีคนกดน้อยสุด แต่หนูก็ยังจะ
อืม
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบรสหนูชอบแบบอยากให้มันเปรี้ยวอะแต่ความแต่ว่ารสโยเกิร์ตอะที่ทำออกมามันไม่เปรี้ยวพี่แหม่มมันแค่เป็น
อืมอืม เอ
พร้อมเหม็นพร้อม
กลิ่น เออมันเป็นกลิ่นแต่มันหวานมันก็เลยแบบบ่ได้
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแล้วก็นมชมพูชา
เขาบอกว่าอันนี้ก็อร่อยโอริโออะไหม
โอริโอก็ได้แต่มันจะแร่งๆหน่อย
ไม่เอา
มันไม่ มันไม่เข้มข้นเหมือนพวก
ไอ้ วาตีให้เขาได้เล่น
ช็อกโกแลตหรือว่านมชมพู
เอานมชมพู
ชาไทยได้นมชมพูได้เอาถือเอาเอาเป็นว่ารสชาติเหมือนของจริงอะอะรสชาติเหมือนกินของจริง
ก็คือ พี่แหม่มว่ากินอะไรแบบไม่เรียกไม่แต่งสุดอะ
เออ
พี่ว่าเหมือนสุดก็ช็อกโกแลตกับนมชมพู
โอเค
อืม แต่พี่ก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะว่ามันมันนมชมพู
แรง
ไม่มันเหมือนเลย มันกินอร่อยเลยอะมันมันกินอร่อยเกินไป พี่ก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อย จริงๆเขาใส่แค่นี้เออพอตีลูกข้างบน
แล้วช่วงนี้น้ำหนักหนู
เออ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยเพิ่งเรียนเมื่อกี้
สวยสวย
เพิ่งเรียน
วิทยายุทธใหม่เมื่อกี้เพิ่งเรียนมันเอาไปใช้ทันที
เฮ้ยได้นะนี่ได้นี่ VIP ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวเอาพี่พลอยมาฝึกวิทยายุทธเราให้พี่พลอยเฮ้ย
เออ นี่
เนี่ย
เฮ้ย
นี่เป็นไง
เฮ้ย
โดนกระชากข้อตบเอ้ย
เออ
VIP ได้นะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยได้นะเนี่ย
ถ้า VIP เขาให้นี่ได้เลย
เขาให้แน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาให้แน่นอนเชื่อกันผ่านแน่นอน
เฮ้ยพลอยเริ่มออกลูกถูกแล้วเนี่ย
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ชมปุ๊บผิดเลยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าเขาให้พ่อมาประเมินหนูจะบอกว่าพ่ออยู่ต่างประเทศจบ
โอ้ยพ่อมึงแข่งขนาดนี้เขาไม่ได้
เขาต้องผ่านเขาต้องเห็นแล้วจะมาให้ประเมินอะไร
ตลกแล้ว
มันเจอกันบ่อย
เฮ้ยพี่พลอยเก่งมาก เออ
นี่
พ่อวิ่งไปแล้วแต่ไม่ไม่รู้ไปไหน
พ่อพุ่งเมื่อกี้พ่อจะพุ่งแล้ว
ถ้าธันวากระแทกมันก็กระแทกมาฝั่ง
ธันวา
ดี
นี้อยู่
ธันวาตีให้เขาได้ตีแต่ห้ามเสีย
เฮ้ย
เอาไปก่อน
เอง
บ้านมึงไม่เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวมันไม่ตั้งใจเล่น
พ่อ พ่อผิดตำแหน่งชั่วขณะ
ถ้าถ้าถ้าลูกเนี้ยผมไม่ถอยเพราะว่า
แต่ว่าต้องถอยแต่ว่าต้องถอยเพราะเรายืนข้างอยู่ไงพ่อ
ถอยไปเราก็
อืม
ถ้าเล่น VIP ต้องถอย
อืมมันเป็น VIP ต้องถอย
VIP ก็คงไม่กระชากใส่เราเหมือนพลอยมั้งอีกนิดนึงไหมเดือดหน่อยเออ เออ ตีข้างบนจำไว้
สวย
โอ้ยเดียวเดียว
ดีพลอยสวยแล้ว
พี่แหม่มจังหวะที่พี่พลอยผิด
ใช่ถูก
โอ้ my god
ปล่อยเท้าด้วย
body เขา compose compose เขาแบบ
แล้วของเราคือเป็นไม่ได้ไม่ได้
เออ ของมึงอะไม่ได้
เออแบบพลอยแบบ เอ้ยได้เลยหนู
กล้ามเนื้อมันมีพร้อมแล้ว มันเหลือแต่ใช้งานให้ถูกต้อง
เออเขา เวลาเขาจะตีถ้าเขาโพสต์สวยเนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันกล้ามเนื้อไม่พร้อมแล้วเหลือ
มึงกินปลาไหมกินปลา เหมือนใครไอ้นั่นโดนด่าอะไรนะไอ้ตั้มไอ้ตั้มโดนไอ้ปุยด่า
เธอกินปลา
อ๋อ
มึงกินปลาไหมอู้สวย
ยก
โอ้โหพี่พลอยเอาว่ะ
ยกขาเหมือนกันมันจะเป็นอย่างนี้
พี่พี่พลอยต้องเล่นอย่างนี้แหละ
เออ นี่แหละ ชมไม่ได้เป็นคนชมไม่ได้
เฮ้ยไม่แต่ถ้าเล่นอย่างนี้ VIP ก็เอาอยู่นะ
ลูกบนหัวเท่านั้นพลอย ลูกอยู่บนหัวกระบาลเท่านั้น อืม
พี่พลอยเริ่มมองเริ่มแล้วเอ้ยแต่เราต้องเอาพี่พลอยมาฝึกมาอย่างนี้เนาะพี่พลอยจะได้
ใช่ถูกเอ้ย
พลอยน่าจะต้อง
ไปพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยจังหวะจังหวะให้เยอะที่สุด
พ่อยืนมั่นใจอยู่เมื่อกี้
พี่แม่แล้วหนูไปดูคลิปที่น้องสาวพี่พลอยแข่งหนูตลกมากอะที่
แล้ว
ทำไม
มีจังหวะหนึ่งที่เขาวิ่งกันอะแบบแล้ว
เออสวิงทวิตทวิต
แล้วหนูเห็นคอมเมนต์แบบโอ้ยอย่างกับนักวิ่ง
ทวิตทวิต
ตุ๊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 อีครูข้างๆก็งงแบบงงกันหมด
เออ เออ แข็งแรงนะ นักเต้นอ่ะ
โอ้โหของ
กล้ามเนื้อคือ core body ต้องดีขาดี
พี่แหม่มได้ที่สามแล้วนั่นน่ะได้สาม ระดับแบบ
core body ต้องดีขาดี แล้วก็ sense ดี
เขาแข่งต่างประเทศอะ
ได้ที่สามระดับไอเขาเรียกระดับเอเชียนะมันไม่ธรรมดา
ประเทศอะ
อืม
แล้วหนู
พ่อบอกว่าเต้นง่ายกว่าเยอะ แบบ นี่เริ่มละ เริ่มมาละ เริ่มมา
เออ
พ่อค่ะ
อืม
พ่อทุบนี่
เอา
ดูมันมามันมาดูดูดูมันนะมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
พลอยตีโฟร์แฮนด์เหมือนเต้นลีลาเลยนะ
ใช่ลอง
แบบลง
สวย
วนมันสวยนะ แบบค่อยๆม้วน
วันนั้นแข่งด้วยกันกูต้องงัดผ้ามาสู้อ่ะ กลัวไม่มีภาพ
ไม่แต่งงงงกันหมดใครเอ้าใครเป็นนักกีฬางง
เออ
พี่พลอยก็ยืนงงจังหวะนั้นอะ
พลอยมันต้องเรียนจากกูอีกเยอะ การทรงตัว
ผมว่าพี่ที่สุดแล้วเชื่อผม
อืมไม่งั้นกูคบกับมึงได้ไงกูมานั่งพูดอยู่เนี่ยโอ้พลอยสวยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
นิดเดียวนิดเดียว
สวยสวย
เหลือแต่จับไม้นี่แหละมึงอะ <laughs> ทุกอย่างดีหมด สู้พลอยดี
เฮ้ยพี่พลอยเก่งมาก
สวยมาก
ทันด้วย
อะ
พลอยคุมพลอยตีคุม
เก่งมากพลอย
นี่ คุม
สวย
ธันวาอย่าบาปนะธันวาอย่าบาปนะลูกนะอย่านะ
มันว่าห้ามนะห้ามนะ
โอ้
มึงโอ้ขนาด
โอ้จังหวะเลย
ขนาดมันจะล้มอะ
โอ้ my god
ขนาดท่าล้มมึงยังแน่นอนเลยว่ะพลอย แน่นอนเลยสุดยอด
พี่ธันวาพี่พลอยว่าเก่งเลย
มันเหนื่อยหัวเราะนะ มันไม่ได้เหนื่อยตี
ถ้าลงไม่ถูกต้องก็ดูไอ้พองล้มรอบจริงอ่ะ
โอ้
โอ้ยไอพองอ้า
แม่งหัวทุกหัวตำไปหมดจังหวะนี้
แม่ง ถ้าไอพองอยู่นี้เวลาแข่งกูอยากจะบอกว่ามึงหน้ามึงอะไม่ได้เลยอ่าแม่งร้อยแปดสิบ
หัวทิ่มหากรรมการ
ตัวเล็กอะ
นี่
โอ้ยเว้
ว้า
ย
ไหน
คือความหวังว่ะ
excellent
ไม่ได้นะ ถ้าคู่คู่เรา
เสียแรงที่สอง
ตีก็ลุ้นอยู่นะ
What you mean
excellent
แจ็คแบงค์สู้ไม่ได้อะ
ไม่ได้
แจ็คแบงค์สู้ไม่ได้
ไม่มีทางพ่อพ่อเอาลูกลงแม่น
นี่ เฮ้ย
พ่อลูกลงดีพ่อคุม
เดี๋ยวนี้พ่อแกตามเอาง่าย
เออพ่อแบ๊กเพื่อนพ่อสั่นพ่อสั่นพ่อพ่อ
พ่อ
พ่อพ่อ
เออ
ธันวาอย่าบาปเอออย่าบาปอย่าบาป
อย่าอย่า อ่า
นี่
อ่าถูกถูกต้อง
เป็นไงล่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่แต่ครั้งนี้ก็ไปรับให้เลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ทางนี้รับแบ็คไม่ได้ด้วย
ได้ครั้งนี้
ธันวาอย่าบาปลูกอย่าบาป
เอ้ยโยนมาพ่อคว้าแล้วเมื่อกี้กระโดดแล้วพ่อ นี่
เออ
เฮ้ยแกเอาลูกลงดีนะนี่
เฮ้ย
เน่
โอ้ยดี
เฮ้ยเออ
เออ
เฮ้
เออ
ยใครเห็นก็ว่าตก
ใช่
เดี๋ยวจะพักพ่ออยู่อย่างงี้นี่นี่ไงพ่อ
แปลงร่างเหรอ
แบบเข้ากับพี่
เข้าเข้าคู่แล้วพี่พลอยก็เข้าคู่
เข้าคู่เข้าคู่พาเครื่องเสิร์ฟ นี่
เอ
นี
โอ้ไปกลาง
นี่
เฮ้ย
อุ้ย สวยนะเนี่ยพ่อนิดเดียว
ถ้าลงก็จบ
ข้อมือดี วันนี้เห็นในไลฟ์อยู่พ่อตีแล้วตามเข้าไปแยบหน้า
ใช่ใช่แล้วแล้วเย็บดีด้วย
แทงเลย
ไป
แยบแทง
พี่พลอยเก่งมาก อดทนอย่าบาปลูกอย่าบาป
สวย เฮ้ยวิ่งกันดีวนกันดี
เฮ้ยสวยนะนิดเดียว
วนกันดีวนกันดีวนกันดี
ไอ้ธันวามันตีให้ได้ดีนะ ไม่บาปไม่กรรม
ได้มันต้องตีอย่างนี้แหละ
ดีมากธันวา
ตกเหรอ
เองโตกเองบาปเลย
อู้ oh my gosh
มีแต่ธันวาตีดีนะ
excelente
เฮ้ยทำไมมันเก่ง
ตีดี
ผมผมโป้ง
ตีดีธันวานตีดีนะ มันเป็นคนมีพรสวรรค์นะจริงๆแล้วอ่ะ
แล้ว นะแล้วถ้าจะบอกว่ามันตีมือดีตีขนาดนี้มันก็เกินไปแล้ว มัน
มันก็หมกแหละจริงๆมันก็หมก
ยังไงก็เอสลบ ยังไงก็เอสลบ
ตีดีกว่ากูอีก
ครับ
หนูว่าหนักกว่าหนูเยอะ
หนักกว่าผมอีก
อืม
หนักกว่าไอ้ที่พูดพูดกันอยู่นะมันหนักกว่าแค่นั้นแหละ
อืม
ตีเสียให้เลยเห็นไหม
นะตีเสียเลยอยากเบาอยากเบา
มันเขินเห็นไหม
อยากเบา
มีท้องถึงถ้าออกไปตีเดี๋ยวก็รู้ใส่หมอ
ไม่พี่แหม่มเหนื่อยเฉยพี่แหม่มขับรถ
คุยแมวจริง
ผมก็
หลานมันจะเสียใจ ถ้ากลัวจริงปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวไอ้วานแม่งเลิกเล่นไงไม่ใช่อะไร
นี่นี่นี่เอารูปซ่อมไปให้เขา
นักกีฬาตีกันไม่ได้ซะแล้ว
หมูอย่างเดียวกู ไม่ได้อะไร
พี่พลอยไปเลยพี่พลอยหอบมาแล้ว
ถ้าไม่เจ็บ
ไม่แต่มันหอบมันเคลื่อนไหวได้นะไอ้พลอยอ่ะ
เขาเป็นนักกีฬาร่างกายเขาอยู่
อืม พอระวัง
พอเข้าแทนสวยโอ้
ลูกตกลงมาแล้วเองต้องตีข้างบน
ระดับ
เช็คนิ่งมาก
เช็คลูกเป๊ะพอสุด
กีฬา
เช็คเปี้ยะ
ยอด
ไม่ใช่หรอก
แต่
ผมเหนื่อย
อะไรไปบอกเขาที่พ่อ
ออกให้ผมรู้ว่าออก
เราต้องเทใส่แล้ว
เฮ้ยได้
อุ้ยสุด
โอ้พี่
อุ้ย
ยอด
พลอย
สวย
อุ้ยนิดเดียว
สุดยอดว่ะ ยืดหยุ่นดี ยืดหยุ่นดีว่ะ ความน้ำไหมลงอีกหน่อย แยบอ่ะ
โอ้พ่อ สวยลูกนี้
พ่อ สุดยอดพลอย นิดเดียว เท่าไหร่แล้วเกมพอดีไหม
พอ
พอเนาะ
ไปพอ
เลิกแล้วค่ะเฮีย